สำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง สกนช นำคณะสื่อมวลชนเดินทางศึกษาเยี่ยมชมกระบวนการผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงชีวภาพเอทานอลของบริษัทมิตรผลไบโอฟูเอลจำกัดจังหวัดกาฬสินธุ์สร้างความรู้ความเข้าใจในสถานการณ์เชื้อเพลิงชีวภาพจากเอทานอลที่จังหวัดกาฬสินธุ์ในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของเชื้อเพลิงเอทานอลซึ่งเป็นส่วนผสมในน้ำมันเบนซินเป็นน้ำมันแก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า อี ยี่สิบ และ อี แปดสิบห้า ในปัจจุบันซึ่งเอทานอลผลิตจากวัตถุดิบพืชเกษตรอ้อยและมันสำปะหลังโดยกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงได้ให้การสนับสนุนและมีส่วนช่วยในการพัฒนาเชื้อเพลิงชีวภาพมาอย่างต่อเนื่องซึ่งส่งผลดีต่อการลดการนำเข้าเชื้อเพลิงฟอสซิลสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพเป็นการกระจายสู่ภูมิภาคและมีส่วนช่วยลดปัญหาโลกร้อนซึ่งในการลงพื้นที่ในครั้งนี้ได้มีโอกาสเยี่ยมชมกระบวนการผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงชีวภาพจากเอทานอลของบริษัทมิตรผลไบโอฟูเอลจำกัดซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ผลิตเอทานอลที่มีศักยภาพของประเทศในส่วนของนายวิศักดิ์วัฒนศัพท์ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงได้เปิดเผยว่า
ตามตามพรบนะครับตามพรบกองทุนเนี่ยเนื่องจากว่า เอ่อเรามีมาตราห้าสิบห้าเนี่ยมันเป็นบทบทเฉพาะกาลเขาบอกว่า เอ่อการ ที่ใช้เชื้อเพลิงชีวภาพ เขาให้ดำเนินการภายในสามปีจริงๆมันจะสิ้นสุดยี่สิบสี่กันยาหกห้าก็คืออีกไม่กี่เดือน แต่ว่าเขาก็มีเปิด วรรคสองวรรคสามไว้นะครับกรณีที่มีความจำเป็นหรืออะไรต่างๆเนี่ยสามารถขยายได้สองครั้งครั้งละสองปี ซึ่งตัวนี้ที่ที่ทางสำนักงานมาที่นี่ก็เพื่อมาเก็บข้อมูล ในประเด็นของเอทานอล สองเดือนที่แล้วเราไปเก็บข้อมูลของ ทางทางสุราษฎร์ในเรื่องของ บี ร้อยนะครับในตัวของของปาล์มก็เก็บข้อมูลมาแล้วเพราะว่าประกอบเพื่อเสนอบอร์ด พิจารณาว่าเราจะ ขยาย สองปีหรือไม่อะไรอย่างไรตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ แต่แนวโน้มเท่าที่ไปเก็บข้อมูลมาเนี่ย ก็น่าจะ น่าจะนะครับก็คือ ขยาย ก็คืออีกสองปี แต่นี่เป็นข้อมูลนะครับที่ที่เรากลับมาแต่ยังไงก็ต้องเสนอเข้าไป ในคณะกรรมการอีกที
ขยายมาตรการส่งเสริม
ครับผมเพียงแต่ อี วี เนี่ยประเด็นของ อี วี เนี่ย มันเป็น ในมิติของ เทรนด์ของโลกมันมาแต่ว่าถ้าถ้าถ้ามองในตัวสัดส่วนหรืออะไรต่างๆในบ้านเรามันยังยังไม่ก้าวกระโดด เพราะฉะนั้น ผมผมส่วนตัวนะครับก็คือว่ายังไงไอ้ตัวเชื้อเพลิงชีวภาพก็ยัง maintain อยู่ ไม่ไม่ต้องกังวลเพราะฉะนั้นทางเกษตรกรหรืออะไรต่างๆในในเรื่องตัวนี้ก็คงจะเดินต่อ นะครับถ้าที่ถ้าที่เราวิเคราะห์ดูนะครับก็สุดท้ายยังไงก็คือ ก็ต้องเสนอเข้าคณะกรรมการกองทุนน้ำมัน
เหตุผลที่เราคาดว่าน่าจะต้องมีการขยายอายุต่อค่ะ เป็นเพราะว่าเราต้องการสร้างเสถียรภาพราคาสินค้าเกษตร หรือว่าผู้ประกอบการเขายังไม่พร้อมหรือมันมันคือเหตุผลอะไร
มันมันหลายหลายมิติถ้าถ้าพูดถึงนะเพราะว่าตอนนี้ ถ้าถ้าพูดถึงในในในเรื่องของขอบยี่สิบหกในเรื่องของ ซี โอ ทู ตัวนี้ก็เป็นประเด็นที่ถือว่าเป็นตัวช่วยในเรื่องของ ซี โอ ทู ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วส่วนในเรื่องของความพร้อมหรือทางเกษตรกรเนี่ย ถ้าถ้าท่านดูข้อมูลเมื่อวานเนี่ยทางรถบรรทุก ก็เข้าไปสภา บอกว่าให้ลด ส่วนผสมของ บี ร้อย จะทำให้ราคา น้ำมันดีเซลลดลงเลย อันนี้เป็น sector ของ รถบรรทุกที่เป็นคน user แต่มิติของทางภาคเกษตรเนี่ยเขาบอกว่า เขาก็ทำตามที่นโยบายรัฐส่งเสริมมา demand supply ทางภาครัฐก็ต้องบริหารให้มีความสมดุลผมมองว่าจุดนี้มันเป็นตัวที่ สุดท้ายแล้วมันต้องไปด้วยกัน มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ คือคือคือจะมองในด้านใดด้านหนึ่งไม่ได้ นะครับความพร้อมของของทางผู้ผลิตอะไรต่างๆเพราะจริงๆเนี่ยถ้าถ้ามาดูของมิตรผลเนี่ย เขา full option แล้วนะเต็มสเกลแล้วว่าเขาเขาสามารถทำแล้วก็ทำตรงนี้ได้ยิ่งมิติไฟฟ้าเนี่ยสามารถตอบโจทย์เลย ซึ่งมันก็เป็นสะท้อนที่ ถ้าไฟฟ้ามา อี วี ที่ใช้มันก็สามารถใช้จากตัวที่เขาผลิตได้ด้วย มันมัน มุมมองมันมองได้หลายมิติอะครับ
ถ้าเราขยายการชดเชยออกไปอีกสองปีอะค่ะเสถียรภาพของกองทุนน้ำมันเราอะรับไหวไหมคะ
คือคือต้องแยกเมื่อเมื่อกี้ผมผมพูดตอนต้นเนี่ย ถ้า sector ของเอทานอลเนี่ยไม่มีประเด็นเพราะว่าน้ำมันดิบตอนนี้ อพอ crack ออกมาแล้วเนี่ยต้นทุนของ X Refinery เนี่ยประมาณเกือบสามสิบแต่ต้นทุนของเอทานอลตอนนี้ยี่สิบหกบาทต่อลิตร เพราะนั้นมิติของเอทานอลไม่มีประเด็น แต่ บี ร้อยจะเป็นประเด็นนิดนึงแต่ว่าตอนนี้ถ้าถ้าถ้าตามข้อมูลในเรื่องของ อินโดนีเซียก็คือห้ามส่งออก ราคามันจะขึ้นใช่ไหมเพราะนั้นสุดท้ายราคาของ บี ร้อยจะเป็นประเด็นในเรื่องของ เกษตรก็จะได้ราคาดีแต่ในมิติของพลังงาน มันก็ถือว่าสูงต้นทุนมันสูงนะเพราะว่าตอนนี้ห้าสิบหกบาท น้ำมันที่เราในในของดีเซลเนี่ยเรา เราต้นทุนจริงๆก็สามสิบต้นๆมันก็คือส่วนแต่ว่าเราเราจะใช้วิธี volume ของการส่วนผสมเพราะตอนนี้เชิงนโยบายก็ประมาณ บี ห้า ที่ใช้อยู่ เพื่อเป็นการ balance เพื่อให้กองทุนเนี่ยสามารถ run ต่อโดยที่ ทุก sector เนี่ยก็คือได้ผลประโยชน์ร่วมกัน อันนี้อันนี้ผมมอง มุมส่วนตัวผมนะครับเพราะตรงนี้สุดท้ายเนี่ย สถานการณ์โลกมันไม่มีอะไรแน่นอน มันเปลี่ยนไปเรื่อย เพราะ ประเด็นของไอ้ตัวปาล์มเนี่ยมันเป็นเรื่องของ demand supply แล้วก็ในเรื่องของการสต็อก แล้วก็ช่วง season จริงๆช่วงเมษาเนี่ยเป็นช่วงที่ปาล์มเริ่มผลิตออกมา ปกติจะมี ทางชาวเกษตรจะมา คล้ายๆมาร้องบอกว่าราคาอะไรเป็นยังไงอะไร volume อะไรต่างๆนะครับอันนี้อันนี้ผมผมเล่าในภาพรวมแล้วกัน เพราะสุดท้าย ที่เราพาพี่ๆสื่อมวลชนมาเก็บข้อมูลเนี่ยจริงๆก็ก็อยากจะสะท้อนว่าทาง สื่อพี่ๆสื่อมวลชนในในในพื้นที่เนี่ยถ้าถ้าผมถามย้อนกลับเนี่ยมุมมองยังไงฮะว่าในมิติของเอทานอลในในในโซนอีสาน เกษตรกรได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรแต่ถ้าถ้าถ้าฟังข้อมูลเนี่ยคือมัน win-win หมดละ ทุกคน happy ผมผมไม่รู้นะเพียงแต่ว่าเราเราดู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 ข้อมูลที่ได้รับการ present หรืออะไรต่างๆแล้วก็มองในภาพรวม ก็ไม่น่ามีประเด็นในเรื่องมิติของเอทานอล
ในช่วงสองปีถ้าเกิดเราขอขยายเวลาไปเพิ่มอีกสองปีอะค่ะ ระหว่างนั้นเราจะเตรียมความพร้อมให้เอกชนยังไง
ครับจริงๆประเด็นนี้ก็มีการส่งสัญญาณเพราะว่าตอนที่ลงไปทางทางสุราษฎร์ก็พยายามบอกบอกว่าเพราะสุดท้ายเนี่ย ตามกฎหมายตามพรบเนี่ย ยังไงก็ต้องมีตัวที่สิ้นสุดการชดเชย ซึ่งแม็กซิมัมก็คือปีหกเก้า ใช่ไหม ประเด็นก็คือว่า ก็ถามเหมือนกันบอกว่าส่วนถ้าการการผลิตส่วนเกินเนี่ย สมมติว่า supply เกิน demand มันมีจำกัด แล้วมีการสวิตช์ไป อี วี คุณจะเพิ่ม value added ยังไง การต่อยอดซึ่งซึ่งเมื่อกี้ผมดูของฝั่งเอทานอลนะครับมีการเตรียมการแล้วจะมีการ ทำในเรื่องมิติของไม่ไม่แน่ใจในเรื่องของพวกเคมีนะฮะถ้าที่ผมดู ถ้าของ ทางปาล์มก็จะมีเรื่องของอาจจะมีเรื่อง เอ่อเรื่องของ ไอ้พวกคีพวกอะไรต่างๆที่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 มี value ตัวเพียงแต่ว่าตอนนี้ volume มัน มันยังไม่จอบตอบตอบโจทย์ในเรื่องของความต้องการถ้าเราลงทุนการพัฒนาตรงนี้เป็นโรงงานขนาดใหญ่ volume ตลาดรองรับเนี่ย กับ การคิดต้นทุนเนี่ยมันยังไม่ balance กันแต่อนาคตมันต้อง shift ไปอย่างนั้นฮะซึ่งเขาก็เตรียมการแล้วครับ